สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำนวนิยายใหม่ๆที่จะนำเสนอในวันต่อๆไป เพราะว่าวันนี้ นวนิยายในเรื่อง สามคมสามพย้คฆ์ ได้นำเสนอถึงตอนที่ 12 แล้ว นะครับ แล้วก็ หลายๆท่านก็มีคอมเมนต์กันมาอย่างมากมายเหมือนกัน นะครับ ดูชื่อแล้วน่าจะเป็นนวนิยายที่แบบยิงกันสะบั้นหันแหลก แต่กลายเป็นว่ามันเป็นนวนิยายรัก นวนิยายเศร้าสะเทือนใจ ก็ รับฟังเพื่อเป็น entertainment นะครับเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงใจอย่าคิดมากนะครับ แล้วก็ ในนวนิยายก็จะแฝงคติธรรมต่างๆมาก ว่าเย็นนี้ก็จะปล่อยคลิปที่ 3
Bluetooth connected.
เพื่อที่ให้จบแล้ว 5 โมงเย็นวันนี้นะครับแล้วก็ วันพรุ่งนี้ เราจะเริ่ม นวนิยายใหม่ เทวบุตร สุดยุ่ง ตามความต้องการของท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ที่คอมเมนต์มาว่า เคยฟังแล้วแต่ว่ายังไม่จบมันค้างๆคาๆอยู่ ก็เลย นำเสนอเทวบุตรสุดยุ่ง เป็นเรื่องราวของหนุ่ม นะครับชื่อวนาหรือไอ้เสือกไอ้สอด
Bluetooth disconnected.
ซึ่ง เสือกสอดไปทุกเรื่องกับคนทั่วไป เนื่องจากว่าวนาเองหรือไอ้สอดไอ้เสือกที่ชาวบ้านเรียกเนี่ย
Bluetooth connected.
มีกรรมติดตัวมานะครับมีเซนส์พิเศษติดตัวมา คือจะ ได้ยิน เสียงสั่งการ เหตุการณ์ที่จะเกิดล่วงหน้า เช่นจะมีเหตุการณ์ ไฟไหม้หรือคนจะเสียชีวิตต่างๆก็จะมีคำสั่งให้ไปช่วยเหลือ ไปก็จะปวดหัวแทบตาย นะครับจำเป็นต้องไปช่วยเป็นกรรมติดตัวมาเพื่อทำความดี นะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจสิ่งตอบแทนอะไรเลย นะครับท้ายสุด ก็มีเซนส์พิเศษ สามารถที่จะมีอำนาจจิตนะครับ บังคับ ให้พูดตามความจริงบังคับ เหตุการณ์ต่างๆได้รวมไปถึงการถอดกายเนื้อ นะการถอดกายทิพย์สินะครับการถอดจิต ไปช่วยเหลือคน นะครับโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองสั่งการอยู่ เรื่องนี้ก็สนุกสนานนะครับมีเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจการยัดยาการ ขายยาเสพติดต่างๆซึ่งไอ้เสือกไอ้สอดก็ถูกมอบหมายให้เป็นสายสืบของปปส.อะไรต่างๆประเภทนี้ครับเรื่องราวก็สนุกสนานนะก็อย่าลืมรับฟังและให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ขึ้นมาคลิปสั้นๆเพื่อที่จะ มาแนะนำ นะครับว่าจะนำเสนอเรื่องอะไรต่อไป ซึ่งต่อไปอาจารย์เชนเองก็จะขึ้นมาถ้ามีเรื่องอะไรที่มันจบ นะครับก็จะขึ้นมาแนะนำแล้วก็ฝากไว้อย่าลืมให้กำลังใจรตี นะครับ คืนผวาวันอาฆาตตอนนี้ก็นำเสนอ ตอนที่6ที่7ที่8มั้งละครับนะซึ่งเป็นเรื่องราว ไม่สปอยดีกว่านะครับไปรับฟังมันจะมีเรื่องราวที่หักมุมมีอะไรต่างๆมากมาย นะฟังแต่ว่าเน้นนะครับ ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับบางคนอินมากนะ อยากจะให้ บทจบบทสรุปเป็นอย่างที่ตัวเอง พึงพอใจนะมันก็หลากคนหลากหลายจิตนะก็ฝากไว้ฟังเพื่อ เป็นความสนุกสนานนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ ก็ยังรับฟังกันอย่างสม่ำเสมอให้กำลังใจกันนะครับ ก็จะมีเรื่องคืนผวาวันอาฆาตแล้วก็ ช่องในเคยคือนางพราย กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้ประวัติความเป็นมาของนางพราย นะซึ่งจะเป็นเสียงใสๆ นะของ แอดมินผู้หญิงนะครับก็พยายามที่จะนำเสนอให้หลากหลายบางคนอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ นะครับติชมมาได้นะครับแล้วก็อาจารย์เชนเองก็พยายามที่จะ แทรกนะครับ แทรกในเรื่องของ ธรรมะอะไรต่างๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังจิต นะครับ วิธีการทำอะไรนะครับระดับสมาธิ ก็พยายามจะแทรก พวกนี้เข้าไปนะ การฝึกสมาธิต่างๆนะครับที่ ในช่วงที่อาจารย์เชนได้ทำการศึกษาค้นคว้านะครับก็นำมาถ่ายทอด ให้ฟัง นะก็ลองดูนะครับ ก็ฝากไว้นะให้กำลังใจกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับสวัสดีครับ